อ่ะวันนี้ก็มา ตัดหญ้าโคนทุเรียนกันนะครับ นี่ทุกคน ได้ยินเสียงไหม บึ้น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  <laughs> พ่อผมตัดอยู่ทางนู้นนะฮะ วันนี้ก็ มาตัดเพื่อว่าจะได้ใส่ปุ๋ยเนาะตามโคนต้นทุเรียนนะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยนะตัด ลูกไปแล้วเนี่ยนะครับผมเราก็จะต้องมาบำรุงดูแลมันอีกนะครับถามว่าของผมตัดหมดหรือยังนะครับ ก็มีเป็นบางต้นนะครับที่ยังมี ลูกอยู่นะครับ นี่นะเมื่อกี้ก็เนี่ยผมก็จะตัดอยู่ ประมาณนี้นะครับผมคือไม่สูงไม่สั้นจนเกินไปเนาะมันก็อยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ ผมมีฝีมือที่เหมือนเด็กฝึกหัดเพิ่งตัดเนาะ ก็อะไรที่ช่วย พ่อผมได้ผมก็มาช่วยเนาะเมื่อกี้นะครับผมก็ตัดพลาดไปนิดนึงนะก้อนหินก้อนนู้นนะครับผมที่อยู่ตรงโคนหัวเหวี่ยงนั่นนะ ปึ้งเขาให้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวตอนนั้นก็รับมีดใหม่ดัดใหม่นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติ นะฮะตอนนี้คือตัดก็ปกตินะครับผม นี่นะผมตัดก็ประมาณนี้นะครับ คือดูให้มันเตียนหน่อยเนาะโอ้โหไม่งั้นนี่คือตามโคนเนี่ยนะครับผม มันยังไงอ่ะมันยามันเยอะเกินไปนะครับ มันไม่โปร่งนะพอมันไม่โปร่งปุ๊บเนี่ยนะมันจะเป็นการสะสมของเชื้อราที่โคนต้นทุเรียนนั่นเองนะครับโอ้โหทุกคนเห็นไหมยุงเนี่ยบินหึงเลย นะฮะตอนตัดที่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ ว่ามียุงเนาะแต่ว่าพอเรา หยุดพักเนาะมาถ่ายคลิปอย่างนี้นะครับเห็นชัดเจนเลย นะครับ นี่นะตัวเล็กๆก็ต้องตัดนะครับผมตามโคนหัวเหวี่ยงนี่เดี๋ยวเอาไว้ต้องมาเหวี่ยงหญ้าสักนิดนึงนะใช้เป็นมีดขอนะครับค่อยๆฟันรอบโคนตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ตัดมาได้อยู่ประมาณกี่แถวแล้วล่ะ 1 2 3 4 5 6 7ตัดได้7แถวแล้วนะครับเหลืออยู่อีกประมาณนะประมาณ10แถวนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ผมเองก็ต้องพักเติมน้ำมันก่อนนะ พักคนด้วยพักเครื่องด้วยนะครับ ก็ตัดได้ถึงครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับ ไอ้ตรงไหนที่มันมีอะไรล่ะทุเรียนต้นน้อยเนาะเป็นบางแถวเนี่ยยิ่งเร็วนะ แต่ว่า เงินก็หายไปนิดนึงเนาะเพราะว่าทุเรียนมันตาย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็ปลูกแซมไป นะครับ 4-5 ปีก็ได้แล้วนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับแต่มันคุ้มค่านะเราต้องมีเวลาอยู่กับมันด้วยนะครับทุเรียนตรงนี้เนาะ นี่นะฝนมันตก นะครับผมทางเข้าบ้านผมเนี่ยเห็นไหมโอ้โห แฉะมากนะครับตรงนี้ดีหน่อยนะซื้อหินมาเทไว้นะครับนี่แล้วก็ โอ้โห แต่ผมอยากจะบอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีต้นไม้ตรงนี้บังนะ วิวตรงเนี้ยจะสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะมีวิวเขาทางนู้นนะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตัดเสร็จทั้งหมดเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง นะครับก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube Kati ลูกชาวสวนด้วยนะครับสวัสดีครับ